สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA เสื้อตัวละ150นะครับ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้ มีหลายลายหลายสีพี่ ตัว150เองค่าจัดส่ง50บาทนะครับ มีตั้งแต่ไซส์ S M L XL 4 ไซส์เลยนะครับ เสื้อผ้าใส่สบาย เขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ นึกไม่ออก <laughs> ผ้าฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายอ่ะ ผ้าคอตตอน100นะครับ ทางมันใช้ใยผ้าจากธรรมชาติในการเอามาตัดนะมันก็แบบราคามันก็เลยไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ ทนนะ ผมใส่มาโคตรทนเลยนะ แล้วก็ไม่แพงด้วยอย่างที่บอกใส่สบายฮะเหมาะสำหรับอากาศเมืองไทย อากาศเมืองไทยนี่มี2ฤดู มีร้อนกับร้อนมากนะฮะใส่ได้สบายเลยไม่มีปัญหา อ่ะวันนี้เรามากับคำถามนะฮะ คำถามเพื่อนๆ เอาคำถามที่1ก่อนนะฮะคำถามมันไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> เอาคำถามที่1ก่อนแล้วกัน อีกคำถามหนึ่งไปฟังตอนท้ายตอบนิดเดียวจบข่าวเลยนะฮะคำถามที่1เขาถามมาว่าครูครับ เคยได้ยินว่าครูบอกว่ามันมีการเทียบSpec สินค้าด้วยคำถามคือว่า แล้วเขาจะเทียบกันไปทำไมอะฮะเขาไม่ใช้ตัวนั้นไปเลยอะทำไมต้องไปเทียบเป็นอีกตัวหนึ่งอะให้มันวุ่นวาย เข้าใจไหม เข้าใจไหมอ้าวเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย AUS 8A เนี่ย ก็ใช้ AUS 8A ไปเลยสิ อีกตัวหนึ่งก็ไม่ต้องเทียบไง ถ้าอยากใช้ AUS 8A ก็เลือก AUS 8A มาผลิตเลย ไม่ต้องเทียบSpec หรอก จะเทียบทำไมให้มันวุ่นวาย ใช่จริง <laughs> แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนั้นแหละฮะ แต่เดี๋ยวคุณฟังนะฮะ คุณฟังนิยายการตลาดและนิยายการผลิตที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ตั้งแต่มันเริ่มคิดค้น เอาตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกแล้วกัน เป็นสงครามเย็นละ เขาไม่รบกันละ เขาแค่สะสมนิวเคลียร์ไว้ขู่กัน เหมือนตอนเนี้ย ขู่กันอยู่ <laughs> ขู่กันอยู่นะครับ สะสมนิวเคลียร์กันนะ พอหมดยุคสงคราม ก็จะเริ่มมายุคของการพัฒนาสินค้าละ เขาเริ่มทำสงครามเย็นกันนะครับ ก็เริ่มผลิตสินค้าขึ้นมาใช้งานก่อนนะฮะ สังเกตได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยกำลังการผลิตก็ไม่เยอะ เทคโนโลยีก็ยังไม่สูงมาก ก็ค่อยๆทำค่อยๆขายกันไป ไอ้ฝั่งหาออเดอร์ก็หาไป ไอ้ฝั่งผลิตก็คิดค้นแล้วก็ทำตุ้งตุ้งตุ้งขึ้นมา แล้วเขาก็ยังพบธาตุหรือแร่แปลกๆ ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็แร่เหล็กนั่นแหละ สมัยก่อนก็เอาไปทำโมนทำอะไรกับ D2 หน่อย SKD 11 นะครับ พอมันเริ่มทำแต่ละฝั่งของประเทศก็เริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถืออะไรอยู่เนี่ย โคสตีลโคบันนะครับ เป็นมีดใบตายที่ขายดีที่สุด แห่งปีเลยนะฮะ ของโคสตีล แต่มีอีกตัวหนึ่งคือตัวรีคอน SK5 มาหมดติดดับนะฮะ อ่ะไปต่อ พอมัน ผ่านโลกมาเรื่อยๆมันก็ผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วแต่ละประเทศก็จะมีมาตรฐานของเขาเห็นไหมเห็น AISI ของอเมริกาไหมเห็น JIS ของญี่ปุ่น JIS อะไรเงี้ยบ้านเราก็มีมอก มาตรฐานอุตสาหกรรมก็บ้านใครบ้านมันทีนี้ไอ้พวกนี้พอบ้านใครบ้านมันมันเริ่มจะค้าขายกันมันก็มากอดคอคุยกันเฮ้ย ไอ้อย่างเงี้ยบ้านเองเรียกอะไรวะอ๋อ Japanese Steel บ้านแค่เรียก AUS 8ลองทาบกับเมืองจีนดูสิเมืองจีนมีเหล็กไหมจีนก็มีเหล็กไง ลองเทียบดูดิ การเทียบเนี่ยมันมีการเทียบอยู่2อย่าง เทียบอย่างแรกจะเห็นเยอะที่สุดคือเทียบกันโดย สูตรทางเคมีนะครับถ้าสูตรมันใกล้อย่างเงี้ยแม่งใช้น้ำปลาแบบเนี้ยมันก็คืออันเนี้ยถ้าอีกสูตรนึงเฮ้ยมันไม่ใช้น้ำปลาเว้ยความเค็มมันมาจากซีอิ๊วก็อีกสูตรหนึ่ง โอเคไหม อันนั้นคือเทียบกันทางเคมีนะครับก็ออกมาเป็นตารางให้เปิดตารางเทียบกันเลยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า แต่ละประเทศก็ถลุงแร่ได้เหมือนกันนะครับบ้านเรายังผลิตน้ำมันได้เลยใช่ป่ะน้ำมันก็ขุดได้ แต่ขอโทษนะน้ำมันที่เราขุดได้มันเอาไป purify ได้ยากไอ้โรงกลั่นที่บ้านเรามันไม่มีมันก็เลยต้องส่งออกไป โอเคไหมคือขุดมาได้แล้วก็ส่งออกเหมือนน้ำมันที่รัสเซียกำมะถันมันสูงแต่เขามีโรงกลั่นเขาก็ทำได้ใช่ไหมน้ำมันขุดแต่ละที่อ่ะ มัน purify ไม่เหมือนกันด้วยแต่เราเรียกมันว่าน้ำมันเหมือนกันอ่ะเป็น crude oil เหมือนกันอ่ะ ก็ขุดขึ้นมาอย่างนั้นแหละแล้วก็เอาไปถลุงกันไปไอ้ที่นั่นมีแร่ไหนก็ 8CR 13 MOV เอ้ยเหล็กจีนเว้ยเอาแบรนด์ไปบินไปที่จีนแล้วก็เอาไปผลิตหน่อย พอทำออกมาแล้วก็มาเทียบคุณสมบัติทางกลซึ่งพบว่า2ตัวนี้มีค่าเท่ากันทั้งที่สูตรเคมีก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะสูตรเคมีอ่ะแม่งธาตุตั้งกี่ตัวธาตุหลักแม่งก็ล่อไป4ตัวแล้วอ่ะธาตุประกอบอีกไอ้นี่บานเลยนะ แต่มันถลุงได้เยอะแล้วมันทำได้เยอะมันก็เลยไม่แพงไอ้นี่ก็เช่นกันเราเรียกมันว่า Japanese Steel เราเรียกมันว่า Chinese Steel แล้วเหล็ก Victorinox อ่ะ Swiss Steel เกรดประมาณเนี้ย ใช้ง่ายผลิตได้ง่ายทื่อรับได้ง่ายราคาก็ไม่แพงเนี่ยเป็นเกรดพื้นฐานเลยนะครับ แล้วไงต่ออ่ะพอผ่านยุคแรกๆมามันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ทำไปขายไป ยุคนั้นเริ่มจะมีการตลาดนำการผลิตละ เพราะอะไรรู้ไหม คนคุยกันมันง่ายกว่าคนมานั่งคิดแร่พิเศษอะ คุยกันน่ะคุยกันเฉยๆอะ เขาก็เลย มีการเขาเรียกว่า เริ่มจะ บอกบางอย่างแล้วก็ไม่บอกบางอย่างด้วย คนฉลาดอะมันปกครองได้ยากนะเว้ย โง่ๆเข้าไว้ไม่ต้องรู้อะไรเยอะหรอก ให้มันต่างกันเข้าไว้ ถ้าเหมือนกันเหมือนกันถ้ามันของเหมือนกันเดี๋ยวเขาจะถาม แล้วมันต่างกันเยอะไหมอะครูก็ผมบอกแล้วไงมันเกรดเดียวกันสมมุตินะคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อยู่ตรงเนี้ยผมยกตัวอย่างให้ฟังอยู่บะหมี่โชคชัยสี่น่ะวันดีคืนดีไอ้เหี้ยคนจับมึงไปญี่ปุ่นน่ะเปิดมาปุ๊บเขาบอกอ่ะเอาเงินไปก้อนนึงให้มึงเปิดร้านบะหมี่ที่เนี่ยที่ญี่ปุ่นน่ะ บะหมี่มันก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ที่ญี่ปุ่นมีก๋วยเตี๋ยวไหม ว่ามีไหม อ่ะคุณว่ามีไหมก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น มีเราเรียกกันว่าร้านราเมงไงก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะราเมงน่ะ ก็ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันน่ะก็เป็นเส้นเหมือนกันน่ะ อ่ะอุด้งก็เอานะอุด้งก็เอาแล้วมึง เปิดร้านบะหมี่เกี๊ยวอยู่ที่โชคชัยสี่มึงถูกจับไปปล่อยตามชิบูย่าเลยญี่ปุ่นเขาบอกให้มึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ กูก็ต้องไปซื้อเส้นใช่ไหม ซื้อเส้นบะหมี่มีไหมที่ญี่ปุ่นไม่มีก็เป็นเส้นไอ้นี่หน่อยเส้นราเมงหน่อยอ่ะก็โอเคได้นะได้นะก็เลือกให้มันเล็กๆหน่อยมันจะได้เหมือนบะหมี่ใช่ไหม น้ำมันหมูหาได้ไหม หาได้สิใช่ป่ะ กระเทียมอ่ะ แม่งอาจจะเป็นกระเทียมญี่ปุ่นหรือไม่แม่งก็นำเข้าจากจีนมากระเทียมจีนโอเค นายมีลูกใหญ่ๆหน่อยเอาอะไรอีก ต้นหอมญี่ปุ่นมีต้นหอมไหมมีแต่ต้นมันใหญ่เลยนะเว้ยต้นหอมญี่ปุ่นเห็นป่ะ ก็มาหั่นให้มันเล็กๆหน่อยดิ หมูแดงทำได้ไหมญี่ปุ่นมีหมูไหมมี แล้วหมูแม่งโอ้โหเมนูระเบิดเลย เกี๊ยวอ่ะแผ่นเกี๊ยวมีไหมมี บะหมี่ญี่ปุ่นแล้วมึงเสือกเป็นคนไทยไปเปิดที่ญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นกินก็งงอ่ะแต่ก็กินนะ มันก็เลือกกันเลยว่าจะเปิดร้านกลางญี่ปุ่นจะเรียกมันว่าราเมงหรือจะเรียกมันว่าก๋วยเตี๋ยวก็เลือกกัน ใช่ไหม สมัยก่อนอ่ะเหมือนกันไปญี่ปุ่นหาก๋วยเตี๋ยวกินมันก็ต้องแวะร้านราเมงมึงไปที่จีน หาก๋วยเตี๋ยวกินหน่อยดิ ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวจีนเยอะแยะไป มันก็คล้ายๆกันน่ะใช่ป่ะมาเมืองไทยก็ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ Spyderco Resilience G10 นะครับ 8CR 13 MOV ตัวใหญ่ไหม ขายดีจังวะช่วงนี้ <laughs> ขายดีจังอันนี้เหลือเล่มสุดท้ายนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ขายดีแล้วคนที่ซื้อส่วนใหญ่เขามี Tenacious แล้วไงเขาก็อยากได้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นแต่ปิดเกมในซีรีส์นี้ไปเลยนะครับ พอไปเรื่อยๆนะครับฟังต่อไหม ทำไมก็ถึงต้องมีการเทียบ Spec พอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยเขาก็จะมีคนถามว่าแล้วไอเนี่ยมันมีค่าเทียบเท่ากับอะไรได้บ้างอะ ก็มีค่าเท่ากับอันนี้แหละแต่นักการตลาดจะไม่บอกนักการตลาดจะบอกว่า พี่มันเป็นเหล็กมาใหม่นะ 8CR 13 MOV เฮ้ยอะไรวะ สังเกตไหมในแคตตาล็อกเขาจะไม่บอกเขาไม่อยากให้มึงรู้หรอกเพราะถ้ามึงรู้แล้วมึงจะไม่ว้าว มึงรู้แล้วมึงจะไม่ว้าวอ๋อพี่มันก็เหมือนเหล็กเหี้ยที่พี่มีนั่นแหละเอาแล้วมึงจะซื้อไหมล่ะ เขาไม่บอกมึงอยู่แล้ว 8CR 13 MOV บอกอะไรไปเรื่อยอะไรที่แบบไม่ตอบคำถามอะให้ ดึงมึงออกมาจ้ะมันไม่ใช่อันเนี้ยเขาไม่พูดถึงอันนี้เลยนะในสเปคเขาจะบอกเลยของใครของท่านเลยอยากขายของใครของท่านพัฒนาสูตรมาเราก็จะดูแค่สเปคเหล็กแต่เราไม่เคยเอะใจเลยนะว่าเฮ้ยมันเหมือนกันปะวะ ก็ต้องมีคนอย่างผมเนี่ยมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเหมือนกันมันมีฝรั่งทำรีวิวมีเหล็กหลายๆเบอร์เอามากองรวมกันดิแบ่งมาเป็น3กลุ่ม ไอ้กลุ่มเดียวกันนะคลาสเดียวกันนะมันก็พอกันแหละคุณสมบัติพอกันแหละ พอๆกัน แล้วถ้ามาในฝั่งงานของ ฝั่งงานเอกชนงานราชการล่ะ มันก็จะมีการเทียบสเปคกันใช่ไหม อยากเปลี่ยนคู่ค้าใหม่ไหมล่ะ อันดับแรกเขาใช้ AUS 8เนี่ยเจ้าเนี้ยใช้เนี่ยมาปีกว่าแล้วนะพี่ลองเปลี่ยนไปใช้ เหล็ก AUS 8 8CR 13 MOV บ้างไหมพี่ แล้วก็สเปคอ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเอาผลทางแลบอะไรให้พี่ดูเลยนะ แล้วก็ปีนี้พี่ใช้เหล็กผมหน่อยสิ พอเทียบสเปคให้ดูดึงราคาลงมาหน่อยมันมีราคาฐานแล้วเนี่ยใช่ป่ะ เนี่ยมันมีราคาฐานแล้วเนี่ยสมมุตินะ <laughs> สมมุตินะผมมีราคาฐานแล้วนี่ AUS 8นี่ปัจจุบันที่บริษัทใช้ตัวนี้อยู่สมมุตินะเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งใช้ทำงานต๊อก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 ปีหน้าแม่งเริ่มมีบริษัทมาทำเชฟมีดแบบนี้เลยแต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง หน้าตาแบบนี้คุณสมบัติได้เหมือนกันหมดเลยทำงานได้เหมือนกันเลยพี่แต่มันบิดหัวนิดนึงมันเป็น 8CR 13 MOV อ่ะ พี่เลือกใช้ของบริษัทผมหน่อยสิมีส่วนลดด้วยนะมีค่าเซ็นของพี่ด้วยนะ เข้าใจการเทียบสเปคหรือยังว่าเขาที่จะเทียบกันไปทำไม <laughs> ถ้าคุณมีอำนาจพอคุณก็อนุมัติยกเลิกเจ้านี้ไม่เอาเอาอีกเจ้าหนึ่งใช้งานได้เหมือนกันเลยเปลี่ยนสเปคเหล็กหน่อยแต่คุณสมบัติเท่ากัน งานก็จะถูกเทไปอีกบริษัทหนึ่ง และไอ้บริษัทแรกที่ถูกถีบออกไปมันก็หางานมาอีกพี่ เหมือน 8CR 13 MOV เลยนะแต่ปีนี้ 12C27 <laughs> ก็เอามาชนกันอีก เทียบสเปคปรับราคาลง อนุมัติ อร่อยอร่อยไหม นั่นไงก็เลยต้องมีการเทียบสเปคเพราะถ้ามันสเปคเดียวกันเขาจะเทียบทำไมอ่ะมันก็ทำมาหากินต่อไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องหาที่มันใกล้เคียงเข้าให้มันถึงผู้ใหญ่หน่อยมันก็จะไปของมันอย่างนี้ นี่ผมเล่านิทานให้ฟังนะฮะ สวยไหมสวยนะ AUS 8 ขายดีมากนะครับ ขายดีมาก Made in ไต้หวันไม่ต้องห่วงของแท้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ Cold Steel ในตลาดของก๊อปเยอะมาก ถ้าไม่แน่ใจยังไงมาถามผมดูได้นะครับ ผมจะมีวิธีเช็คพื้นฐานให้ ดูที่บาร์โค้ดเนี่ย ยิงเข้าไปต้องเป็นตัวนี้ แต่ตัวสินค้าก๊อปปี้ถ้าใครมีขอความรู้เลยนะ ผมไม่รู้จริงๆนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมาขายอ่ะ ผมขายแต่ของแท้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ราคาตอนนี้ก็อยู่ 1,900 บาทนะฮะ ค่าส่งอีก 50 บาทก็เป็น 1,950 นะ แนวโน้มราคาสินค้าจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ขึ้นเรื่อยๆตามเงินเดือนท่านอ่ะ เงินเดือนท่านทุกปีท่านก็อยากขึ้น มีดมันก็ขึ้นให้ท่านไง เงินเฟ้อ เงินเฟ้อ <laughs> เงินเฟ้อนะครับ นั่นคือการเทียบSpec พอรันต่อตลาดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะพบว่าปัจจุบันนี้ การผลิตนำการตลาดไปแล้ว เราสามารถผลิตได้ล้นเต็มเลยอะผลิตได้แบบเต็มแบบเยอะมากเยอะเฮีย พอผลิตแข่งกันเยอะขายไม่ออกราคาก็ร่วง ถูกไหมมึงปั๊มออกมากันเยอะสักขนาดนั้นน่ะ ราคาก็ร่วง พอผลิตออกมาแล้วประเทศไหนที่แม่งสามารถผลิตของได้เยอะได้ต้นทุนต่ำแม่งก็ส่งออกเยอะ มึงไปดูกะหล่ำอ่ะกะหล่ำที่กินอ่ะลูกกะหล่ำอ่ะ พลิกดูข้างใต้ไหมลองถามมาดูดิเฮ้ยกะหล่ำมึงมาจากไหนวะ อ๋ออ้วมาจากตลาดไทยแล้วกล่องจะมาตลาดไทยอ่ะลื้อมาจากไหน อ้วมาจากซัวเถามาจากจีนเลยนะเว้ยผักเนี่ย มาเต็มเลยอ่ะแล้วบ้านเราปลูกสู้ไม่ได้พอปลูกสู้ไม่ได้ราคาของเขาถูกกว่าพอราคาถูกกว่าทำไงอ่ะ ก็เลิกขายดิกูการเกษตรกูก็ตกงานนะดิใช่ป่ะเขาก็ซื้อจากประเทศนู้นเข้ามาอย่างเดียวเลย <laughs> ซื้อเข้ามาเขาก็ซื้อเข้ามามันถูกกว่านี่นา ใช่ไหมแต่ก่อนผมก็ทำแบบนั้นแหละกับพวกกระโปรงกระเป๋า เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ไม่เอาละใช้ Made in Thailand ดีกว่าเราตีหัวเลยเราขายฝรั่งเว้ย ผลตอบรับดี เฮ้ยเราทำสินค้าไทยแลนด์นะฮะที่ผมทำอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวมีออกรุ่นใหม่มาแล้วนะฮะเป็นรุ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ดูวันนี้หยิบมาไม่ทันนะครับ เนี่ยผมก็ทำแล้วก็ขายดีกว่า ก็กลับด้านกลับอะไรเพราะตลาดมันล้นไปหมดแล้วอ่ะพอมันล้นปุ๊บแล้วของมันก็ยิ่งราคาถูกกูจะไปคาดหวังอะไรใช่ไหมเราขายของราคาสูงหน่อยดีกว่าคุณภาพดีหน่อยดีกว่า ใช่ป่ะเนี่ยพอยุคเนี้ยพอมาเริ่มการผลิตนำการตลาดพอโควิดมาปุ๊บแม่งตัดชั่ว แม่งเริ่มผลิตไม่เยอะแล้วเว้ยเฮ้ยมันเริ่มไม่อัดตลาดแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ Spyderco ที่มันมีหรือ Cold Steel เนี่ยแต่ก่อนบึ้มบั้มเลยนะที่ร้านผมอะจะเอารุ่นไหนอะมีตลอดเดี๋ยวนี้มีแค่บางรุ่นนะรุ่นไหนที่มันพร้อมผลิตออกมามันพร้อมผลิตที่มันผลิตแล้วมันคุ้มทุนมันก็จะผลิตรุ่นนั้นเว้ย มันไม่ได้มีบึ้มบั้มเลยนะผมบอกเดี๋ยวนี้ของขายไหมมันก็ขายง่ายเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีในตลาดอะมีตัวนี้พี่เอาไหมอะถ้าพี่ไม่เอาก็อาทิตย์หน้าก็ไม่รู้อะไรเข้ามานะแต่ตอนนี้มีเลยถ้าพี่เอาก็เอา มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่มันก็จะขายได้แต่เรื่องราคาด้วยราคาก็ต้องถูกด้วยเพราะมันแข่งขันกันหลายด้าน ใช่ไหมถึงขายมีดไม่ค่อยมีกำไรหรอกนี่ผมบอกกับมันต่อไม่ได้แล้วพี่ ลดไม่ได้จริงๆเพราะแม่งไม่เหลืออะไรเลยอ่ะผมขายแค่ให้มันพอขายอ่ะ ผมไม่ขายเสื้อขายอะไรผมยังมีกำไรบ้างเนี่ยขายเนี่ยไม่แทบไม่มีกำไรเลยขายเอามันอย่างเดียว ราคามันแบบราคามันราคากลางไปหมดแล้วอ่ะจะเลิกไปทำอย่างอื่นไปหมดแล้วใช่ป่ะ นั่นแหละ นี่คือการที่เราเทียบ Spec แล้วก็เลือกใช้ชนิดของวัตถุดิบสินค้าแล้วก็ทำให้มันไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีนักการตลาดคนไหนมานั่งบอกหรอกว่าไอ้นี่มันเท่ากับนี่นะพี่พี่มีแล้วพี่จะซื้อไหมอ่ะถ้าถามผมผมจะบอกพี่อย่างนั้นน่ะเหมือนที่หลายๆคนโทรมาคุยกับผมอ่ะผมจะถามอย่างนี้เลย พี่จะซื้อตัวนี้ทำไมอ่ะ พี่มีมีดใบตายอยู่แล้วปะอ๋อมีครับผมมีมีดไทยฮะผมเล่นมีดไทยอยากเล่นมีดนอกมั่งโอเคนี่คือสิ่งที่พี่ไม่มี เอ้พี่ก็มี Easy อยู่แล้วนะ Easy ตัวที่เป็นสแตนเลสด้วยมันก็พอๆกับนี้นะพี่ เหรอ งั้นก็ไม่เอาเอารุ่นอื่นไหมคุณแม่ มันตรงที่พี่มีพี่เอาไหมอ่ะเอาเพราะอะไรอยากได้ทรงทันโตะก็จบเกมอีกใช่ป่ะผมขายไปเรื่อยอ่ะขายตาม requirement ลูกค้า คำถามที่2ของวันนี้นะฮะสั้นๆเลยนะครับ ครู <laughs> ยังไม่ไร ครูจะแก้ปัญหารถติดกรุงเทพยังไงอ่ะ ให้กูลงผู้ว่าไหม <laughs> เอาจากที่ผมเห็นก่อนนะอันนี้ตลกตลกเลยนะเอาจากที่ผมเห็นก่อนนะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยช่วงวันหยุดเนี่ยรถติดไหม รถไม่ติดใช่ไหม <laughs> รถไม่ติดก็คือให้รถมันปริมาณน้อยบนถนนน่ะไอ้เรื่องวินัยนี่ต้องสำคัญนะวินัยการจราจรนะขับต้องสำคัญต้อง ไม่รู้ว่าผมว่าการมีวินัยอ่ะมันจะเรียงรถได้ดีกว่าเลยมันจะเรียงรถได้แบบไปด้วยกันได้แบบมันจะติดน้อยลง การมีวินัยในการขับรถนะขับรถไม่ต้องขับเร็วไม่ต้องขับแทรกไม่ต้องขับอะไรไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุวิ่งในเลนมันจะไปของมัน flow ของมันตาม capacity ของมันทีนี้พอ cap มันเยอะรถมันติดถูกไหมเราก็เลื่อนเวลาสิใช่ป่ะเหมือนแต่ก่อนผมทำงานโรงงานอ่ะเขาเลื่อนเวลากลับนะเว้ย เขามี4 โมงกลับละรอบรถแม่งโล่งเลย 4 โมงครึ่ง 5 โมง ออกมันออกจากนิคมพร้อมกันน่ะถ้าออกพร้อมกันรถแม่งติด ทยอยออก ไม่ติด นะ เลื่อนเวลาทุกวันนี้ผมไปทำงานที่ JJ Mall รถติดไหม ไม่ติดผมออกจากบ้าน 9:45 ผมถึง JJ Mall 15 นาที ผมวิ่งรถตอนประมาณเกือบ 10 โมงอ่ะรถไม่ติด สบาย แล้วรถติดตอนไหน 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง ใช่ไหม ถ้าคิดวิธีง่ายๆเราปรับอะไรบางอย่างปรับบางคนหรือปรับเปลี่ยนมันต้องปรับเปลี่ยนอ่ะ ออกมาทำงาน 6 โมงเช้าได้ไหมอ่ะ ได้ป่ะแล้วกลับบ้านบ่าย 3 หรือบางคน work from home ก็ work ไปเลยนะถ้าเกิดเราจะเอา เรื่องการแก้ปัญหารถติดแบบง่ายๆโง่ๆแบบผมเนี่ย ก็ลองเลื่อนเวลาดูนะฮะส่วนอย่างอื่นยังไม่ได้คิดเลยถามมาเนี่ยก็ตอบล้นๆอย่างนั้นเลยแต่เรื่องวินัยสำคัญเรื่องวินัยและเรื่องเวลาถ้า shift เวลาได้แบบเนี่ยนี่เขา shift เวลาไปหมดแล้วคนอยู่ต่างจังหวัดออกไปหมดละค่อยๆ shift เวลาออกรถมันก็จะติดน้อยลงนะครับเพราะว่าถนนเราไม่ได้มีเพิ่ม และถ้าไปเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานอะไรก็คงยากนะเพราะว่าทุกวันนี้นะผมบอกเลยนะถ้าคุณวิ่งอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพนะออกมอไซค์คันหนึ่งนะคุณประหยัดแล้วคุณลากยาวแบบปีนึงนะคิดต้นทุนของค่ารถนะตื่นเช้าต้องนั่งมอไซค์ออกมาขาหนึ่งขากลับอีกขาหนึ่งต่อรถรถหนึ่งรถสองรถสามรวมกันในเที่ยววันเป็นร้อยอ่ะหลายบาทเลยนะถ้าใครต้องนั่งรถไฟฟ้านะเดือนนึงไม่เหลือเลยนะ ซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งเลยอ่ะแล้วคุณขับออกจากบ้านไปอ่ะแล้วออกเช้าหน่อยก็ได้มันจะประหยัดเวลารถติด ไปแก้ปัญหากรุงเทพแล้วเว้ยไปละวันนี้สวัสดีครับผม